สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อณัฐณิชา เกตมะ เป็นนักธรณีวิทยาจากฮาร์วาร์ดค่ะ
สวัสดีค่ะ เราพัชรพรรณ จารุสวัสดิ์ เป็นนักวิทยาศาสตร์จากฮาร์วาร์ดเช่นกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมพัสกร มีชัย เป็นนักวิทยาศาสตร์จากองค์กรวิทยาศาสตร์แห่งสหประชาชาติครับ
สวัสดีค่ะ เราลักษิกา เผือกผล เป็นวิศวกรประจำองค์กรเทคโนโลยีอวกาศสหประชาชาติค่ะ มีหน้าที่ในการพัฒนายานสำหรับภารกิจครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เราเกวลิน ฐานธรรมสถิต เราเป็นนักบินอวกาศขององค์กรเทคโนโลยีอวกาศแห่งสหประชาชาติค่ะ คงจะคุ้นๆชื่อเรากันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ใช่ค่ะ เลส มนุษย์คนแรกที่ไปเหยียบดูน่า เราได้รับหน้าที่หลักในการเดินทางออกนอกเคอร์บินค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ของการบันทึกภารกิจ Joseph Mission นะคะ วันนี้ถือเป็นวันดีที่พวกเราได้มาทำการสรุปผลภารกิจที่ได้ดำเนินมาตลอดค่ะ นับตั้งแต่วันแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้ทราบถึงความผิดปกติของอัตราการเจริญเติบโตของปริมาณทรัพยากรในเคอร์บิน ซึ่งเป็นงานวิจัยที่พวกเราเริ่มวิจัยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วค่ะ ซึ่งเมื่อได้ทำการตรวจสอบซ้ำอีกหลายครั้ง ก็เลยค้นพบว่ามันไม่ใช่ความผิดปกติ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยาก มีเพียงแต่จารึกโบราณที่ได้บันทึกไว้ จากวิจัยในอีกระยะเวลา สามร้อยหกสิบแปด วัน นับจากวันที่ได้ค้นพบถึงปรากฏการณ์นี้ เคอร์บินดาวเคราะห์แห่งนี้จะเข้าสู่สภาวะหมดสิ้นซึ่งทรัพยากร พืชพันธุ์หลายสายพันธุ์จะสูญพันธุ์ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตอย่างพวกเราชาวเคอร์บัลจะมีจำนวนประชากรที่เพิ่มมากที่สุดนับตั้งแต่มีการบันทึกมา และเนื่องจากเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด เราจึงได้ติดต่อกับองค์กรวิทยาศาสตร์แห่งสหประชาชาติ จึงทำให้เราได้ทราบว่างานวิจัยของพวกเราใกล้เคียงกับงานวิจัยของพวกเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งก็มีเพียงกลุ่มคนไม่กี่คนที่ได้ทราบถึงภัยพิบัตินี้ พวกเราจึงได้ตัดสินใจจะเริ่มดำเนินภารกิจในการกอบกู้เคอร์บินกัน การที่เทปบันทึกนี้ได้ถูกเปิดดู หมายความว่าพวกเราสามารถกอบกู้เคอร์บินได้อย่างสำเร็จค่ะ
ตลอดหนึ่งสัปดาห์แรกของการปฏิบัติภารกิจ พวกเรามีเป้าหมายชัดเจนขึ้น หลังจากที่พวกเราได้สืบค้นข้อมูลหลาย ๆ ส่วน และทำการประสานความคิด ภารกิจโจเซฟของพวกเราต้องการสำรวจเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งมีชีวิต โดยที่เลือกสำรวจเลดเพราะเลดมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับเคอร์บิน และอาจมีทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ ภารกิจในครั้งนี้ทำให้เราได้ศึกษาลักษณะคุณสมบัติของเหลวที่มีบนเลดซึ่งเราอาจนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้งาน พวกเราอาจสามารถพบทรัพยากรต่างๆ และเนื่องจากเลดมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับเคอร์บิน อาจทำให้เราสามารถนำทรัพยากรที่พบมาประยุกต์และทดแทนรวมถึงพัฒนาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในเคอร์บินได้ เราอาจจะพบแนวทางความเป็นไปได้ในการส่งสิ่งมีชีวิตต่างๆบนเคอร์บินไปอาศัยบนเลดในอนาคต ซึ่งพวกเราก็หวังว่าภารกิจในครั้งนี้จะช่วยมวลมนุษยชาติจากภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
สำหรับเลดนะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่คุ้นเคยชื่อนี้ เลดคือดาวบริวารของโจ ดาวเคราะห์ลำดับที่ หก ใน Kerbal Star System อีกทั้งยังเป็นดาวเคราะห์แก๊ส สำหรับเลดนะครับ เป้าหมายหลักของเรา ดาวนี้เนี่ยเป็นดาวที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับเคอร์บินมากที่สุดเท่าที่เคยพบเจอครับ ส่วนใหญ่ข้อมูลของผมจะเป็นการสันนิษฐานจากผลการทดลอง จึงขอนำเสนอดังนี้ครับ เลดมีชั้นบรรยากาศที่มีการแบ่งชั้นใกล้เคียงกับเคอร์บิน ซึ่งคาดกันว่าชาวเคอร์บอลจะสามารถหายใจภายใต้ชั้นบรรยากาศนี้ได้ โดยเราคาดกันว่าอาจจะมีออกซิเจนอีกด้วยครับ ถัดมาพื้นผิวส่วนใหญ่ของเลดเป็นของเหลว ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นน้ำ แม้ว่าเลดจะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มาก แต่ก็มีอุณหภูมิพื้นผิวที่อุ่น ซึ่งคาดว่าจะเป็นเพราะความร้อนจากกระแสน้ำ นอกจากมหาสมุทรก็มีพื้นทวีปอยู่บ้าง แต่ก็ไม่แน่ชัดในส่วนของโครงสร้างภายในดาวของเลดครับ โดยการที่เราจะสร้างยานเราควรจะสร้างยานที่สามารถลงจอดในน้ำได้ เพราะมีโอกาสไม่มากนะที่เราจะสามารถลงจอดที่พื้นทวีปได้พอดี อีกทั้งผมยังสันนิษฐานว่าจะมีสิ่งมีชีวิตในเลดอีกด้วยครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมค่อนข้างเอื้ออำนวยในการดำรงชีวิตครับ แต่ก็ไม่มีข้อมูลในส่วนนี้มากครับ
ในการพัฒนายานนะคะ ก็ตัวยานของเรานะคะ จะออกแบบมาให้มีเชื้อเพลิงในปริมาณที่มากค่ะ มี engine อยู่ในหลาย ๆ จุดค่ะ เพื่อให้ยานนั้นมีแรงขับเคลื่อนไปสู่ดาวเคราะห์เลดได้ค่ะ ส่วนตัวข้างบนของยานนะคะ ก็จะมีช่องเก็บจัดอุปกรณ์จำนวนมากค่ะ ในแต่ละช่องก็จะมีการจัดเก็บพลังงานและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ตัวบนปีกของยานนะคะ จะมีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถตรวจสอบทางทรัพยากรธรรมชาติของดาวเคราะห์นั้นได้ค่ะ
สำหรับการขึ้นโคจรนะคะ เราจะใช้เชื้อเพลิงแข็งและเชื้อเพลิงเหลวในการปล่อยยานสู่อวกาศ เราจะขับเคลื่อนยานไปที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ในระหว่างที่ขับเคลื่อนยาน เราจะเอียงยานไป สี่สิบห้า องศา จะได้ประหยัดเชื้อเพลิงค่ะ เมื่อยานออกเดินทางไปได้ สองในสาม ของเส้นโคจรก่อนถึงจุด เอ พี เราจะจุดเชื้อเพลิงเพื่อให้เส้นโคจรขยายขึ้น เมื่อวงโคจรโคจรรอบเคอร์บินได้แล้ว เราจะขยาย maneuver ไปที่เส้นโคจรของดาวโจ หลังจากนั้นเส้นโคจร maneuver เพื่อเข้าใกล้เส้นโคจรของเลด เมื่อเข้าใกล้เลดแล้ว เราจะสร้างเส้น maneuver เพื่อโคจรรอบเลดและทำการปล่อยยานสำรวจลงสู่เลดค่ะ
เนื่องด้วยทางสมาชิกกลุ่มไม่สามารถทำภารกิจการลงและการสำรวจที่เลดได้สำเร็จ อันเนื่องมาจากการคำนวณเชื้อเพลิงและการวางแผนโคจรที่ผิดพลาด สมาชิกต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ พวกเราจะปรับปรุงพัฒนาและต่อยอดภารกิจไปอีกในอนาคต เพื่อความสำเร็จของมนุษยชาติ
พวกเราสมาชิก
พวกเราสมาชิกกลุ่ม
สมาชิก
กลุ่ม
Ouranos
กลุ่มยูเรนัส
Ouranos ขอ
ขอขอบ
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ